โอเคครับผมก็อยู่กับผมโชว์นะครับ ก็ตอนนี้ ผมจะมาฟาร์มบอสนะครับ ในเซิร์ฟ Infestation Asia นะครับ ก็ได้ข่าวว่า แอดมินนะครับ ได้ทำการเพิ่มบอสดำเข้ามา เออ บอสดำอ่ะมันมีอยู่ก็สักระยะแล้วแหละ แต่ของมันก็ drop พวกของปกตินะครับ พวกซิก พวก ไอ เอ็ม ไอ พวก คิว บี แซด อะไรแบบนี้นะครับ แต่วันนี้ ผมได้ข่าวว่าแอดมินอ่ะ เพิ่มปืนใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นปืนสไน เอ็ม สองร้อย นะครับ วันนี้ผมจะมาฟาร์มบอสหากัน นี่ก่อนหน้านี้ผมฟาร์มไปแล้วนะ ผมฟาร์มไปแล้วตัวสองตัวแล้วแหละนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา เวลาอะไร เออแปดโมงครึ่งนะครับ แปดโมงเช้าผมตื่นก็ ยังไงตื่นไวอยู่นะ แล้วก็ตื่นมาฟาร์มนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเช้าแล้วแหละ เพราะวันนี้มันเป็นวันแรกนะครับ เดี๋ยวถ้าเราฟาร์มช้าไปกว่านี้สักนิดเป็นประมาณตอนเที่ยงๆเนี่ย ตอนเย็นๆเนี่ย จะไม่ได้ฟาร์มเอานะครับ เพราะมันจะมีคนแย่งมาฟาร์มบอสนะครับ เยอะมาก แล้ว เอ็ม สองร้อย นะครับ กระบอก ถ้าเราได้กระบอกนะครับ กระบอกหนึ่งเนี่ย ขายได้ประมาณหนึ่งราคานะ ราคาเป็นเงินจริงๆเลยเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยบาทถึงสามพันนะครับ ตอนนี้ เพราะมันไม่มีในเซิร์ฟ ไม่มีใครมีเลยตอนนี้ในเซิร์ฟนะครับ เพิ่ง drop มาสดๆร้อนๆเลย แล้วครับผมจะบอกว่าบอสเฮียเนี่ยถึกสัสๆนะครับ ถึกมาก เฮ้ย แล้วก็ตบแรงชิบหายเลยดูดิ โอเค บอสหยุดละ อ่ะ ไปฟาร์มตัวแรกกันนะนะครับ เฮ้ย โอ้โห
รีบฟาร์มนะครับเดี๋ยวจะไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูซิว่าตัวนี้จะ drop เป็นอะไรนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับนานก็ผมไม่มีคอนเทนต์จะลงแล้วก็ผมติดเรียนด้วยนะครับก็ไม่ได้ลงนะครับแต่นี้มันปิดเทอมแล้วมันว่างก็ไม่มีอะไรทำก็มาทำคลิปนะแก้เบื่อไปโอ้โหคนลงมาเต็มเลยต้องรีบฟาร์มแล้วแหละ ไม่มีเสียงรบกวนหรือมีอะไรน่าจะเสียงบอส
ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ โอเค ในตัวแรก drop เป็นเงินนะครับ แปด แปดพันดอลลาร์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาที่ดิสก่อน นะครับ โอเค นอน if นะครับ เดี๋ยวเจอกันบอสตัวที่ เอ้ย ตัวตัดภัยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือบอสตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาฟาร์มนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ อันนี้มีคนอยู่ในเซิร์ฟฟาร์มด้วย ผมเต้ไปแล้วนะฮะ แต่มันไม่รับเต้ เหมือนจะมันจะมาดักฟาร์ม
ตอนนี้ผมมาฟาร์มตอนเช้าคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าตอนเที่ยงๆหรือตอนเย็นเนี่ยผมว่าคนน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ คนน่าจะแย่งกันฟาร์มบอสเลยแหละอันนี้ผมตื่นเช้านะก็มาทำคลิปฟาร์มบอส ฟาร์มเรื่อยๆ โหดูผมยิงหมดแม็กละไม่ตาย ยิงต่อนะครับ
ตัวที่สอง drop เป็นซิกนะครับ ก็ถือว่า drop drop ดีอยู่นะ ตัวแรก drop เป็น คิว พี คิว บี แซด นะครับ คิว บี แซด ตัวที่สอง drop เป็นซิกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับบอสตัวที่สามมาเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้คือเป็นบอสตัวที่สามนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ โอเคนะครับ ตัวที่สามนะครับ drop เป็นดอลลาร์ครับ เก้าพันนะครับ โอเค ไปตัวต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ก็นี้เป็นบอสตัวที่สี่นะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มมันเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ ขอให้เป็นสไนกันแล้วกันนะครับ หรือถ้าดีสุดก็เป็นพวกซิกพวกฟาร์มาร์อะไรก็ได้นะครับ ไปเลยโอเคนะครับ ก็ตัวที่สี่ drop เป็น ไอ เอ็ม ไอ นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ห้านะครับ ก็มาดูนะครับว่าเป็นจะ drop เป็นอะไรนะครับ ตอนนี้มีคนอยู่สองคนในเซิร์ฟผมกลัวโดนดักฟาร์มมาก ผมรีบฟาร์มนะครับ
มาเรื่อยๆ ผมก็โดนดักฟาร์มมากนะครับตอนนี้ เวลายิงต้องยิงหน้าท้องนะครับแถวๆกล้ามท้องแถวๆหน้าอกมันนะครับเพราะถ้ายิงหัวยิงไม่ตายนะครับมีคนยิงหัวอะสิบเจ็ดแม็กอะไม่ตายนะครับแต่ถ้ายิงลำตัวก็ประมาณสองแม็กแม็กครึ่งนะครับแม็กครึ่งก็ตายแล้ว
เรื่อยๆโอเค โอเค ตัวที่ห้า drop เป็น นี่นะครับ drop เป็น เอ เอ็น นะครับ เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับ ถือว่าดีอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปตัวตัดไฟกันเลยนะครับ โอเค นี่ครับ อันนี้คือตัวที่หกนะครับ คราวนี้บอสดำตัวที่หกนะครับ มา อ่ะ รีบฟาร์มนะครับ ว่าจะได้อะไร โอ้คนลงมาเยอะมากนะครับ
เขามาแย่งกันฟาร์มนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครมีเลยครับไอ เอ็ม สองร้อยนะครับถ้าได้ก็น่าจะดีแหละแต่นี่ไม่รู้ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ขอให้ได้ผมก็โดนดักฟาร์มมากเลยตอนนี้ยิงหน้าท้องนะครับ ไม่ตายอ้าวบอสตกใจโอ้ไม่ตายวะ
โอเค ตัวที่หก drop เป็น ไอ เอ็ม ไอ นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาที่ดิสก่อน ตรงนี้ปลอดภัยปะวะ โอเค น่าจะไม่มีใครแล้วมั้ง โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบอสตัวที่ เฮ้ย โอ้โห นี่ก็คือบอสตัวที่เจ็ดนะครับ ก็ไปดูนะครับว่าจะได้อะไรนะ
เจ็ดชั่วโมงนะครับนี่ก็เวลาผ่านมาก็จะชั่วโมงแล้วเริ่มมาแล้ว โอเคไปฟาร์มไปเรื่อยโคตรกลัวคนดักฟาร์มเลยตอนนี้ของผมเยอะมากดูดิ ของในตัวผมก็ตอนนี้ก็ คิว พี ก็ตีกระบอกห้าบาท ซิกก็สามบาท ไอ เอ็ม ก็ประมาณสามบาทครับ ไอ ไอ ก็ประมาณกระบอกละบาทหนึ่งจุดห้าประมาณนี้ครับ
ในใจนะครับ ผมอยากได้ เอ็ม สองร้อย โอ้โห Honey Drop โอ้โห Honey ก็บอกแล้วไม่ถึงบาทมั้งนะครับตอนนี้ เช็คคนก่อนนะครับ ก่อนดิส โอเค น่าจะไม่มีใครละ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันบอสตัวต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ก็นี่คือบอสตัวที่แปดนะครับ ก็ เริ่มฟาร์มกันนะครับ เริ่ม
ฟาร์มต่อฟาร์มเรื่อยๆครับ แม็กหมดแล้วก็เปลี่ยนปืนนะครับ ลูกซองก็ยิงยากนะ มันมันลูกกระสุนมันกระจายกระสุนในเออ เปลี่ยนคนจากฟาร์มร่วงนะเข้าไปหาเลย อ่าหมดแล้วก็เปลี่ยนไซก้าต่อครับ โอเคแม็กหมดก็ไปได้ต่อเดี๋ยว เป็นลูกซองดำก็ได้เป็นแม็ก ถอย
โอเคนะครับ ตัวที่แปด drop เป็น ไอ เอ็ม ไอ นะครับ ก็คือ ไอ เอ็ม ไอ drop สองบอกละ เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บของนะครับ หรือไม่เก็บดีวะ ไม่ต้องเก็บก็ได้หรอ โอเค ผมนอนดิสก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตัวตัดไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือบอสตัวที่เก้านะครับ ก็ดูดิ ผมฟาร์มจนปืนหลอดหลอดปืนอ่ะจะพังแล้วเดี๋ยวดิ ผมฟาร์มจนปืนจะพังแล้วอ่ะ ไปพูดท่านทำเพลงนะครับ ฟาร์มเลย
ตัวที่เก้ามาดูนะครับว่าจะ drop อะไรนะ ถ้าไม่ drop เอ็ม สองร้อยก็เป็น snipe อื่นก็ได้นะครับผมจำไม่ได้แล้ว snipe กระบอกนึงมันชื่อ snipe อะไรนะก็กระบอกก็น่าจะหลักพันอยู่แหละนะครับตอนนี้ ต่อ โอเค ไม่ปืนอะไรต่อดีมีกระสุนนะครับ กระสุนแม็กแม็กแล้วก็เป็นมอสเบิร์ก
โอ้โห โอเคนะครับ บอสตัวที่เก้า drop เป็น ดอลลาร์นะครับ เก้าพัน นะครับ โอเค หาที่ดิสก่อน ผมดิสตรงนี้ก็ได้อะ โอเค ดอลลาร์ เก้าพัน นะครับ ตัวที่เก้า อ่ะ ไปดูตัวต่อไปนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือบอสตัวที่สิบนะครับ ก็เป็นบอสน่าจะตัวสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวผมค่อยมาทำอีกทีนะครับ ค่อยแยก อี พี มาอีกทีนะครับ นี่ผมฟาร์มไปทั้งหมดสิบตัวนะครับ ก็น่าจบเพราะคลิปมันยาวแล้วแหละนะครับ โอเค ไปดูนะครับว่าตัวสุดท้ายจะได้อะไรนะครับ
เออ เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมทำไมบอส เอาบอสนะ ตอนแรกผมยากตรงไหนนะบอสตอบก่อนเลย กูก็เออเฮียเฮียเกมแต่ เอาเปิดก่อน ก่อนก่อน โอเคกระสุนหมดต่อเลย ผมเติมแม็กแป๊บนึง ระเบิด โอ้ถึกจังวะ ถึกที่ไหนเลยโอเคอ่ะต่อ
อ่ะถ้าตัวนี้ถ้าถ้าไม่ตายกูก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะ โอเคนะครับ ตัวที่สิบ drop เป็น ไอ เอ็ม ไอ นะครับ โอ้โห ไอ เอ็ม ไอ drop ติดกันสามกระบอกนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ คือคลิปที่แล้วถ้าใครได้ดูทันนะครับ ผมลงคลิปไฮไลท์เกม โอ ซี เอเชียนี่แหละ แต่ผมโดนลิขสิทธิ์บินไปนะครับ ก็นี่เพิ่งมาทำใหม่ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้า เดี๋ยวผมน่าจะมาฟาร์มบอสต่อหรือจะพาไปทำคลิปอะไรก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย